สวัสดีครับ พบกับผมทำกับข้าวง่ายๆสไตล์บ่าววุฒิภูอ้อมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดซีอิ๊วครับพี่น้อง นี่ครับวัตถุดิบของเราก็จะมีเส้นใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็มีคะน้าครับ อันนี้บ่าววุฒิก็ล้างน้ำแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็มีไข่ไก่ครับ ผมก็ใส่ สองหน่วยครับพี่น้อง อันนี้หมูผมก็ ใส่เป็นหมูสามชั้นเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าได้สันคอก็แฮ่งสิแซ่บครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกระเทียมสับครับ ครับ อ่า ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าใส่หยังแหน่ครับ ไปเริ่มผัดกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ จุดไฟ เอากระทะลงไปตั้งครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันพืชลงไปครับ อันนี้ก็ท่าให้น้ำมันร้อนจักหน่อยครับพี่น้อง อ่า แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดนะครับ ผัดให้กระเทียมหอมๆครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เหลืองหอมประมาณนี้นะครับพี่น้อง ต่อไปก็สิใส่หมูนะครับ เอาหมูลงไปผัดต่อเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาให้หมูสุกเด้อครับเด้อ พอหมูก็เริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้หอมขนาดครับพี่น้อง หอมพวกกระเทียมเจียวเราครับ นี่ครับ เราก็ใส่คะน้าเราลงไปผัดครับพี่น้อง อันนี้ก็ผัดให้คะน้าสุกนะครับเด้อ ผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ผักเราก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ครับนี่ผมก็สิเคลียร์ไว้ทางข้างครับ เพราะว่าเราสิเอาไข่ ต่อไปเราก็สิไข่ลงไป อ่า ผัดต่อครับพี่น้อง นี่ก็ตีไข่ไว้จักหน่อยครับ ให้ไข่แตก ไข่แดงเราแตกจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็ถ่าให้ไข่เซตตัวจักหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วค่อยเอามาผัด ให้เข้ากันกับไอ้หมูกับผักเด้อพี่น้อง นี่ครับ ได้ไข่ประมาณนี้เราก็ ผัดให้มันเข้ากันกับหมู ของเราเลยครับ นี่ครับ มันก็สิติดกระทะจักหน่อยครับ ผัดซีอิ๊วมันก็สิมีติดกระทะ มีกลิ่นไหม้ไหม้กระทะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจะมีเฮ็ด จนจะเฮ็ดให้ เอ่อ ผัดซีอิ๊วเราแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็ตามมันด้วยเส้นลงไปผัดต่อเลยครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปก็สิปรุงรสเลยครับพี่น้องบัดนี้ นะครับ อันดับแรกเราก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปครับพี่น้อง ตามด้วย อันนี้ก็ผมก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ใส่ประมาณอย่างละช้อนครับ นี่ครับ น้ำมันหอยก็ช้อนหนึ่งคือกันครับ อันนี้ก็เป็นผงนัวครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับ ผมก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งครับคือกัน ผมมักหวานหวานจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันให้ผัดเรา ซีอิ๊วเราสวยงามน่ากินครับพี่น้อง อันนี้ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำพี่น้อง นี่ครับ ชิมเบิ่งครับบัดทีนี้ ได้รสชาติเป็นที่พอใจของเราหรือยังครับพี่น้อง ถ้าบ่พออิหยังเราก็เติมเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็แซ่บแล้วครับ ผมก็สิใส่ อ่า พริกไทยลงไปครับ สุดท้ายเราก็ได้ ก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกจักหน่อยครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นตากินเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่ นะครับ เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งก่อนว่าสิแซ่บส่ำใดนะครับ นี่ครับ เส้นนุ่มๆ เด้งๆเลยพี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าววุฒิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ